อ่ามาถึงแล้วนะฮะนี่ไงอุ้ยมีแบบรถไฟฟ้าอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ย โอ้โหอุ้ยมันมีรถมันมีรถปั่นอย่างนี้ด้วยเนี่ยมีแบบปั่นแบบนี้ด้วยห้าสิบบาทนี่ทุกคน มาถึงแล้ว ว้าวอันนี้เป็นวัดนะฮะฝั่งด้านนี้ก็มีอันนี้คือเป็นแบบจักรยานมีร้านกาแฟอุ้ยมีร้านมอเตอร์ไซค์เช่าด้วยสุดยอด นี่
เราจะกินข้าวไหนในตลาด
ตลาดไปไปตลาด
ต้องปั่น ข้าวตรงไหน
เนี่ยมันมีมันมีข้างหลังเป็นแบบว่ารถสีเขียว นี่ทุกคนอันนี้เป็นแบบว่ารถเช่านะฮะถ้ารถธรรมดา รถที่แบบว่าเป็นปั่นธรรมดาจะอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อวันแต่ว่าถ้าเป็นรถที่มีเกียร์จะอยู่ที่แปดสิบบาทแล้วก็เลือกเลือกแบบมีเกียร์ฝั่งด้านนู้นก็มีนะเป็นรถไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวพาแบบไปเดินดูแต่ว่าอ่าโปโปจะปั่นแบบธรรมดาไม่อยากมี มีไฟฟ้านะเออ ก็ไปไปเลยสินี่ในที่สุด <laughs> ในที่สุดก็ลงกลในที่สุดก็ลงกล อันนี้คือรถอ่ะ เราถ้าเช่านะฮะก็คือเอามาคืน เช่าตอนไหนก็ตามเอามาคืนตอนหกโมงเย็นไม่เกินหกโมงเย็นนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะปั่นไปตลาดบางน้ำผึ้งก่อนลำดับแรกนะครับอุ้ยเอาเสื้ออันนี้มาพอดีเลยอ่ะ เสื้อกัน เนี่ยถ้าแต่ถ้าใครไม่อยากปั่นนะเนี่ยมีพี่เขามีวินมอเตอร์ไซค์นะอยู่ตรงท่าเรือเลยนะครับสามารถนั่งจากท่าเรือแล้วก็ไปที่เอ่อจุดนี้ได้ไป ตลาดบางน้ำผึ้ง นี่บรรยากาศนะฮะ <laughs> อยู่บ้านดีดีๆไม่ชอบชอบมาปั่นจักรยานนะฮะ ปั่นไปนี่ <laughs> ปั่นไป <laughs> ยังไม่ถึงไหนเหนื่อยแล้วทุกคน ปั่นไป จริงๆเขามีมอเตอร์ไซค์เช่าเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้เช่า คือ feel แบบถ้าเรามาอย่างนี้แล้วเราเช่ามอเตอร์ไซค์มันก็จะไม่ได้ feel เนาะ ไม่มันไม่ได้ feel ความเหนื่อยความล้าเนาะ ก็เลยอ่ะ ปั่นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะปั่นไปบางตลาดบางน้ำผึ้งอันนี้บ้านชาวบ้าน ตอนนี้ก็คือ <laughs> กิน ข้าวอะไรต่างๆเรียบร้อยเลยนะครับก็เริ่มมีแรงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปั่นไปเที่ยวกันต่อนะครับ นี่เลย ยาวๆไป ยาวๆไป คือรถมันเยอะไงแถวนี้ เรามาถนนใหญ่นะฮะเราไม่ได้แบบเข้าไปถนนตามซอกซอย เนี่ยถ้าไปถนนตามซอกตามซอยอย่างเงี้ยมันก็จะ รถไม่ค่อยมีแต่อันนี้คือถนนแบบสัญจร ปกติรถก็เลยเยอะนิดนึง แต่เขาก็จะมีของกินเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้มะพร้าว อาหารตามสั่ง แต่ว่าฟ้าเริ่มมาแล้วนะ โอ้ร้านกาแฟ อ๋อนี่ไงทุกคน พิพิธภัณฑ์ปลากัดสวนศรีนครเขื่อนขันธ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ นี่ นี่เลี้ยวซ้าย นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้แหละ เนี่ยเขาจะมีแบบทางเล็กๆตรงนี้คือทางจักรยานนะครับมีสองฝั่งนะ ก็คือจักรยานปั่นตรงนี้ได้นะมันเป็นช่องทางของจักรยาน โดยตรง ตอนนี้เราจะไป เทวาลัยก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยแบบปั่นไปสถานที่ถัดๆไปอุ้ยตอนนี้เริ่มเข้ามาใน ป่าในเขา <laughs> เริ่มเข้ามาในป่าแล้วทุกคน ความป่าความอะไรนะ อ๋อนี่ไงเทวาลัยพระพิฆเนศ อ๋อข้างหน้านี้เปล่า ใช่เลยนี่ ถึงแล้วนี่ จอด จอดไว้ตรงนี้แล้วก็เข้าไป ไปทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวปั่นไปวัดต่อนะครับ นี่ ปั่นไปวัดกันดีกว่า มันมีที่จอดรถมีอะไรแบบเยอะแยะเลย <laughs> ปั่นเที่ยวคือในพื้นที่เขาอ่ะก็มันก็แบบ กว้างขวาง นะ อันนี้คือมาปั่นกันครั้งแรกและคิดว่าน่าจะครั้งเดียว <laughs> ถ้าครั้งหน้ามาเที่ยวนะขอเช่ามอเตอร์ไซค์ขับนะ <laughs> จะ อาจจะไม่ได้ปั่นแล้ว วัดราชรังสรรค์ นี่ ขอแบบ แวะไหว้พระซะหน่อยหนึ่ง พระฤาษี เอาไปจอดตรงนู้นก็ได้มั้งมอเตอร์ไซค์เออจักรยาน อ่ะเราต้องไหว้พระตรงไหน <laughs> จุดไหว้พระอยู่ตรงไหน โอ้นู่นพระพระอุโบสถอยู่ด้านบน ไม่รู้ ปั่นก่อน ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ นี่อุ้ยเหมือนจะขึ้นไม่ได้เลย อ๋อนู่น อ๋ออันนี้เป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลบางกะเจ้า อ๋อข้างบนปิด ไป ไปเราไปต่อ โหทุกคน ชิลมาก <laughs> บรรยากาศแบบว่า อลังการ นี่ โอ้โหนี่ก็เป็นเลนจักรยาน เข้าได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไปทะลุไหนนั่นเอง แล้วเสียงเสียงจักรยานก็คือ <laughs> เสียงจักรยานก็คือดังมาก โอ้นี่ไง เนี่ยมันเริ่มเป็นแบบป่าเขาลำเนาไพรแล้วทุกคนเริ่มแบบว่ามีบรรยากาศความแบบชิล นี่เราไป หมุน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  ยังไม่ ยังไม่ใกล้เลยยังไม่ใกล้จะถึงเลยเหรอ อีกไกลเลย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหมีเขามีเขามีที่ อ่าอันนี้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเป็นคาเฟ่เลย น่าเหมือนเป็นคาเฟ่เลยตรงนั้นน่ะ นู่นเห็นปะ สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ เนี่ยแล้วเขาก็มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านหน้า เบลเบล โอ้โห Green Zone Coffee ยังไงกันน่ะ <laughs> ทุกคนตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไป ด้านหน้า <laughs> มันปวดก้นมากเลยเพราะว่าแบบแบบเบาะมันแข็งอ่ะแล้วพอปั่นนานๆมันปวด ก้น ไม่ได้ปวดขานะปวดก้นอันนี้เขาเลยต้องซื้อสำหรับใครที่จะปั่นก็เลยต้องแบบแนะนำให้ใส่กางเกงเจลมานะ อ๋อนี่ปั่นเอาจักรยานนะปั่นไปได้ นี่ไงแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ได้แต่ว่าจักรยานได้ไป เขาปั่นกันประมาณ นี่ เขาปั่นไปดูอะไรกันนะ <laughs> เขา ด้านในมีอะไรอ่ะ อืม อุ้ยแต่เหมือนข้างในมันจะมีอะไรขายไหมไม่มีสิ
มีเขามีตลาดน้ำอยู่
อุ้ยเราต้องซื้อน้ำเปล่าไหม เอาวนวนวนไปทางนู้นได้ไหมเนี่ย เพราะว่า ก็ทางเดิม <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปั่นเข้าไปลึกๆแล้วมันจะไม่มีน้ำกินไง หรือว่ามันจะพอมันจะพอได้หิวน้ำไหม เอาก็ซื้อสักหน่อยกัน อุ้ยแต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นปะหรือว่าตรงตลาดน้ำเขาจะมีขายไหม ต้องมีน้ำขายสิตรงเนี้ย ทุกคน <laughs> ปวดตูด <laughs> ปวดตรุดปวดก้นนี่ไง ไปทุกคน เราซื้อน้ำเปล่ามาไว้แล้วหนึ่งขวด ป้องกันเผื่อว่าหิวน้ำจัดแล้วแบบไม่มีแรงปั่นออกมา <laughs> นี่ดูสิ โอ้บรรยากาศแบบ สดชื่น อ่ะปั่นไปด้านนี้ อ๋อเขามาแบบ มานั่งเล่นได้นะ มานั่งเล่นมานั่งชิลได้นะ มันก็จะเป็นแบบจุดที่ สามารถแบบนั่งเล่นนั่งอะไรได้ ดู ปั่นเข้าไปด้านใน มี ต้นกระเจียว ไปทางนี้ใช่ไหม ไม่รู้นะปั่นมั่ว <laughs> อุ้ยบรรยากาศดีอยู่นะ เออบรรยากาศแบบได้อยู่ได้อยู่ มันดูธรรมชาติไงมันธรรมชาติเกินไง <laughs> มันดูธรรมชาติเกินไป คือมีคนปั่นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ทางเนี้ย ไปโผล่อีกทีหนึ่งท่าเรือ <laughs> ก็ให้มันจบจบไป เออไปโผล่ท่าเรือให้มันนี่ไง อันนี้คืออ๋อเป็นจุดอ๋อเป็นสกายวอล์ก นี่อันนี้สะพานเขื่อนขัน เขื่อนขันมักคา เป็นแบบสะพานทางเดิน <laughs> ก็คือเดินออกไปก็ออกไปทางหน้า
ก็ไม่ต้องไปก็ได้แค่แบบ
อ๋อนี่เขาทำเป็นแบบ ริมน้ำ อยู่ที่ริมน้ำ
เหมือนที่จตุจักรไงที่สะพานจมไปในน้ำ
อืม โอ้นู่น ยาวก็คือเดินเชื่อมไปตรงนู้นได้เลย นี่ บรรยากาศก็สวยงามตามท้องเรื่อง ต้นอันนี้เยอะเนาะเนี่ยที่เขาปลูกเป็นลูกๆที่ออกมาแต่กินไม่ได้เนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ นู่นดูดิเต็มเลย ไม่รู้ ก็มั่วไปเรื่อย โอเคทุกคนมันนั่นมันก็ประมาณนี้แหละ สะพาน เขื่อนขันมักคา เราก็จะเดินย้อนกลับ ไป ไปปั่นจักรยาน กันต่อ อุ้ย
ว่าหันไปอีกที
<laughs> เดี๋ยวพออุ้ย <laughs> อุ้ยแล้วก็จ๋อม <laughs> อุ้ยตัวเล็กมากเลยอะจ๋อม <laughs> ไม่ได้ตุ้มนะ อุ้ยจ๋อมเนี่ย
ไม่บอกว่ามันหายใจไม่ได้
กานี่ก็ตัวใหญ่ตัวโตมากเลย ไป เดี๋ยวไปปั่นจักรยานกันต่อ ต่างชาติมาปั่นกันก็เหมือนกัน จักรยานเช่า นี่ทุกคนบรรยากาศ ชิลเวอร์ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกคุณจะเลือกทางซ้ายทางขวา คนเรามันก็ต้องมีทางเลือก <laughs> แล้วก็มาแล้วก็มาทางเดียวกัน test เหรอ test ระบบ ปึ๊บปึ๊บตึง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 อุ้ยตรงนี้ ดอกอันนี้ ดอกส้มสีทอง นี่เมื่อกี้ในสะพานมันก็มาเชื่อมตรงนี้ โอ้โห ทุกคน เมื่อย <laughs> คือถ้าใครจะมาปั่นใครจะมาปั่นจักรยานนะก็คือ ถ้าใครจะมาสวนสาธารณะเนี่ยก็เช่าจักรยานนะเพราะว่ามันปั่นเที่ยวข้างนอกได้แล้วก็มาปั่นเที่ยวด้านในได้แต่ว่าถ้าใครแบบ อยากที่จะ เอ่อ สบายๆหน่อยก็ มอมอเตอร์ไซค์แต่ว่าจะมาขับด้านในไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้ขับด้านในนี้นะฮะ นี่โอ้ไป เดี๋ยวไปต่อเนื่องไปต่อเนื่อง ปั่นต่อเนื่องนะครับ ก็เพลินดีอยู่นะเนี่ย มาหาปั่นจักรยานเล่น อันนี้เป็นแบบด้านข้าง เดี๋ยวป้ายเขาบอกว่าไปไหน
วงเวียนแล้วไปหาดูนก
อ๋ออันนี้คืออ๋ออันนี้วงเวียนที่เรามาเมื่อกี้ปะ เราไปหอดูนกไปทางซ้ายซ้ายมือ ไป ตันตันลันตันตัน ตันตันลันตันตัน ตันลันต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 ันลันตันไป โอ้โหคืออันนี้คือแบบอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครนิดเดียว เฮ้ยบางนามันก็กรุงเทพปะ บางกะเจ้า นี่มาดูนกกันเถิดเขาบอกงี้มาดูนกกันเถิด ต้นไม้เยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวซ้ายปะ
อันนี้คือที่ฟื้นฟูป่าหอดูนกตรง
เอาหอดูนกตรงไปทำไมมันดูทำไมมันดูลึกลับจังเลย <laughs> ทำไมมันดูลึกลับจังเลยอ่ะ
ใกล้ๆนกมันก็ไม่ออก
โอ้ ได้ feel แบบว่า <laughs> ปั่นจักรยานเที่ยวป่าจริงๆเนี่ย อันนี้คือเป็นสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาตินะครับ บางกะเจ้านะครับ คือตอนที่อยู่ในอยู่เมืองเนี่ยปั่นจักรยานรถก็เยอะคนก็เยอะเพราะมันเป็นตลาดเนาะ พอเข้ามาในสวนปุ๊บ คนละโลกกับข้างนอกเลยอะ คือเงียบมากเลยอะ เออนี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วจ้า ปั่นจักรยานไป ใช่ ไป นี่ไงนี่ไงหอดูนก หลังจาก แวะหอดูนกแล้วนะครับก็คือแล้วก็ลองมาปั่นทางนี้ดูเพราะว่าเห็นมีคนปั่นมาหลายคนอยู่ เขาก็น่าจะแบบ ปั่นไปดูอะไรกัน ตั้งแตงแตง โหบรรยากาศดีมากนี่คือ ถ้าจักรยาน <laughs> ถ้าจักรยานมันเป็นจักรยานที่แบบว่านั่งแล้วก็ไม่ปวดก้นเนาะ ก็จะปั่นสนุกปั่นชิล บรรยากาศมันดี แต่ว่าอันนี้คือจักรยานแบบ มันปั่นไกล ก็อาจจะมีปวดก้นนิดหน่อยถ้าใครแบบว่าจะมานะเตรียมแบบ พวก เอ่อ อะไรอะเตรียมพวก ของรองก้นมาด้วยนะฮะหรือว่าอาจจะใส่เป็นกางเกงเจล กางเกงปั่นจักรยานนะมันจะมีเจลอยู่ข้างล่างเวลาเราแบบนั่งเนี้ยมันก็จะเป็นเจลมันก็จะไม่ปวดก้น เอ๊ะอ๋อ นี่ไปทางนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ มันดู <laughs> มันดูเงียบเชียบมันดูแบบ สวนสาธารณะ อะไร เดี๋ยวย้อนกลับนะครับทุกคนเพราะว่า ไปตรงนี้คือสุดทางแล้วแล้วมันก็เป็นแบบถนนที่เขาไม่ได้ทำแล้วมันเป็นถนนดินดินโคลนอะเนาะ ก็อาจจะปั่นไปมันอาจจะ โคลนอาจจะติดล้อจักรยานได้ก็ ย้อนกลับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนอกนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วในนี้ ประมาณนี้แหละสวยดี ชอบ ขายไอติมเหรอ <laughs> ขายไอติมเหรอ <laughs> เป็นบ้าเป็นบอ ไม่มีรถอะไรเลย ปิ้ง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 คือขายไอติม โอ้ เหมือนอีกาเหมือนจะแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เลี้ยวขวา เพื่อออกไปด้านนอกแล้วเราจะไปหาที่นั่งพักกันแล้วทุกคนเพราะว่าเราปั่นมาไกลแสนไกลมาก ร้อนมากตอนนี้ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆเหนื่อยก็ไม่ได้พัก <laughs> ปั่นไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็ไม่อุ๊ย เหมือนมันจะมีเม็ดน้ำ เหมือนมีเม็ดน้ำหยดลงมา ไม่ใช่ฝนจะตกซะบ่ ไปไปปั่นก่อนปั่นก่อน ไปอุ๊ ทางแบบว่า ทางแบบป่าเขาลำเนาไพรมากทุกคน แล้วรถจักรยานแล้วก็ดังดังโอ้โหก็เหลือแบบ เขาจอดไปครึ่งนึงละ เหลือครึ่งเดียว ทางรถ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ถนนเพชรหึงนะฮะ เนี่ย ถนนเพชรหึง มันยังเป็นแบบว่าบ้านชาวบ้านนะมันก็จะมีแบบการปลูกมะพร้าว ปลูกของปลูกอะไรเงี้ย เห็นไหม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ทาง ไปตอนนี้เราก็ออกมาจาก ด้านในแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ปั่นจักรยานกันต่อ ปั่นกันให้ขาขึ้นน่องไปเลย <laughs> ขาขึ้นน่องไม่เท่าไหร่ โอ้โห ตอนนี้คือนั่งแบบ ไม่ไหวกันเลยทีเดียว เบาะก็คือเบาะเอ่อเหมือน จักรยานนะเทหน้า <laughs> เบาะมันก็จะเทไปข้างหน้าหน่อยนึงเนาะเบาะเทหน้า ไป นี่สนุกดีนะแต่ว่าถ้ามาครั้งถัดไปอ่ะ น่าจะไม่ได้ปั่นจักรยานแล้วทุกคนคาดว่าถ้ามาครั้งถัดไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขับไปตะเวนคาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ คือตอนนี้ก็ feel feel ครั้งแรกไงครั้งแรกก็ปั่นจักรยานให้มันรู้ก่อนให้มันสนุกสนานไปก่อน อุ้ยน้อง <laughs> น้อง น้องน้องจะตามคบขาพี่ไหม เพลินอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครจะมาสวนสาธารณะก็ต้องเช่าจักรยานนะครับเพราะว่าสวนสาธารณะ ต้องปั่นจักรยานข้างในเอามอเตอร์ไซค์ไปขับไม่ได้อยู่แล้วเนาะ หรือว่าถ้าใครแบบเช่ามอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บแล้วอยากปั่นจักรยานก็คือเช่าจักรยานจากข้างหน้าได้ข้างหน้ามีจักรยานให้เช่า ไปจอดรถปุ๊บเช่าจักรยานปั่นเข้าไป ก็ได้เหมือนกัน โอ้ เนี่ย แล้วก็ปั่นไปเลยสิ นี่คาเฟ่อะไรหรือเปล่าเนี่ย Open อุ้ย coffee บ้านส้มเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะไม่สามารถคาเฟ่เยอะๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยคาเฟ่แบบเล็กๆอ่ะ ทุกคน <laughs> ปั่นมาจนหายใจจะไม่ทันแล้วอ่ะยังไม่ถึงเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้เขาปั่นกันมาเยอะแสดงว่าใกล้ท่าเรือแล้วนะตรงนี้ที่เราปั่นอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาปั่นมากันเยอะเลย เฮ้ย เฮ้ยมันมีแบบชี้เข้าทางนี้ด้วยไม่รู้ไปไหน ไหนดูซิ อ๋ออาหารนี่ <laughs> เรามาคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่นะฮะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวเรามาคาเฟ่นี้มานั่งเล่น ระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแบบตลาดบางน้ำผึ้งไปซื้อของแล้วก็ปั่นกลับแค่นี้แหละทุกคน เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ใช่ว่าเมื่อยขาปวดขานะแต่ว่า มัน อันนี้มันปวดก้น อุ๊ย เลย มันเลยแล้ว เนี่ย เนี่ยมาไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> เนี่ย อ๋อเขาถ้ารถยนต์น่ะเขาต้องจอดไว้ข้างหน้านู้นไงแต่ว่าเราจักรยานเราปั่นเข้าไปได้ไง เอ้า เขาก็เข้าไปได้หมดนะเนี่ย เอ๋ ความรู้สึกเหมือนคนจะเยอะเพราะว่าเมื่อกี้คนก็ขับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ แว้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินออกไปหลายคนพอสมควรนะ คาดว่า <laughs> คาดว่าคนน่าจะเยอะมากนะทุกคนนะ เอ๋ ตรงไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอย่างนี้อีกเหรอ อุ๊ยหมาหมา หมาจะขบไหม ไม่ขบหรอก เอ๋ อ๋อนี่ โอ้ อ๋อนี่คือเขามาจอดรถกันตรงนี้หรือเปล่านี่ไงที่เขาบอกว่ามาจอดรถแล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกอะ นี่ไงลานอีกสองร้อยเมตร โอ้นี่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนี้ด้วย โอ้ยัง เจ๋งเลย นี่ไง สวนป่าลงควาย <laughs> ก็คือพากันแบบ มุดป่าฝ่าดงมาเนาะ <laughs> ไม่ใช่แค่เรานะคนอื่นด้วยเนี่ย <laughs> ก็พากันมาแบบโอ้ อยู่ลึกอยู่ มืดขนาดไหนก็พากันมาตลอนมากัน สุดยอดแล้วอะ ไหนอะไปที่นี่ คือบ่เห็น ไปทางไหนเนาะ โอ้ ทุกคน <laughs> มากัน ยาวไกลมาก ตรง ตรงนี้อาจจะต้องแบบว่า จูงรถ มอเตอร์ไซค์ไอ้จักรยานอะ ไหนอะนู่นมั้ง เห็นอยู่ข้างหน้านู่น จูงก่อนเด้อทุกคนเด้อเมื่อยแล้ว มี Hidden Cafe อีกหกสิบเมตร อุ้ย อุ้ยอุ้ย ก็พากัน จูงรถจักรยานแล้วทีนี้ โอ้โห Hidden จริงๆ ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงอุ๊ย แล้วเขาจะจอดตรงไหนไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ เดินทางออกไปด้านนอกกันแล้วนะ นี่คือเขาจะแบบคือถ้าใครแบบเอารถใหญ่มา ที่เป็นแบบพวกรถเอ่อ รถเก๋งรถอะไรเงี้ยก็ต้องจอดไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็เดินเข้ามาประมาณเขาบอกว่าประมาณห้าร้อยเมตร แต่ว่าถ้าจักรยาน หรือมอเตอร์ไซค์ก็เอาเข้ามาได้เพราะว่าเขามีที่จอดจักรยานกับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านในนะฮะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็ คือพื้นที่จอดมันไม่เยอะอ่ะส่วนมากเขา เอาจักรยานกันมา อุ้ยเจ็บ go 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 ไปตลาดน้ำอีกรอบ วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละทุกคนเพราะว่า เออมันก็ปั่นแบบไกลแล้วนะเนี่ยปั่นรอบคือเราปั่นได้แค่ส่วนหนึ่ง แล้วเมื่อวานเราดูแผนที่อ่ะเราแบ่งพื้นที่ของเอ่อที่บางกะเจ้าออกเป็นสามส่วนตอนนี้เราไปส่วนหนึ่งนะไปส่วนมันจะแบบมีซ้าย ตรงกลางแล้วก็ด้านขวาเราไปด้านขวาตอนนี้คือเราวนด้านขวาหนึ่งรอบ อุ้ยเนี่ยมีแบบว่าน้ำหลงน้ำไหล อืมเขาบอกว่า เนี่ยลูกค้า อย่านำรถยนต์เข้าก็คือเมื่อกี้รถยนต์แบบไฮโซมากเลย น่าจะแบบคนมีตังอยู่ก็คือขับเข้าไป ทั้งที่มันไม่มี เขาเอาแต่จักรยานไปคุณพี่ก็ไม่อ่านป้ายเลยก็คือฉันจะไม่เดินงี้ไง ฉันจะ ขับรถยนต์ไปแล้วรถยนต์ก็แพงด้วยนะเมื่อกี้ โอ้ บรรยากาศนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวออกไปเลี้ยวขวาไปก็ตลาดแล้วนะฮะ โอ้แล้วจักรยานกระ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 ตลอดเวลา แล้วอยากไปทำอันนี้อยากไปทำเสื้อแต่ว่าเหมือนแบบ ร้านเหมือนเขาจะปิดอะทักไปถามเขาก็ไม่ตอบ ก็เลยคิดว่าน่าจะ น่าจะไม่มีร้านไหนทำแล้ว เสื้อมัดย้อม อ๋อนี่เขาให้จอดตรงนี้ก็ได้แล้วก็เดินเข้าไปอู้แต่ไกลอยู่นะ ไปข้างหน้าไง อ๋ออันนี้เป็นอีกหนึ่งร้าน วันนี้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งถัดไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวมาใหม่ <laughs> แต่ครั้งถัดไปไม่ปั่นแล้วนะจักรยานครั้งถัดไปจะขี่มอเตอร์ไซค์ จะจะแว้น ครั้งถัดไปจะแว้น ปั่นจักรยานอุ้ยตะลิงปิงร้านริมทางนี่แล้ว <laughs> เด็ดกินได้เลยนะเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ยดูดิเต็มเลยนะ <laughs> ไปไปซื้อพริกเกลือมาแล้ว <laughs> ไม่อยากซื้อห้าร้อยไงลูกละห้าร้อยไง ทุกคนซื้อของเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปั่นจากตลาดบางน้ำผึ้งไปที่ท่าเรือแล้วนะตอนนี้บ่ายโมงนิดๆแล้วนะครับ โอ้แดดกำลังมาเลยอะแล้วคือเพิ่งมีคนมาด้วยบ่ายโมงเพิ่งมีคนมา คือ มาบ่ายโมงมันมันมันตลาดวายคือตลาดก็ยังมีขายอยู่นะจนถึงช่วงเย็นๆแหละแต่ว่า หลายๆร้านเขาก็ขายของหมดแล้วไง ถ้ามาต้องมาแต่เช้า มาถึงถ้ามาแบบจะมาตลาดเลยเนี่ยมาสักประมาณเก้าโมงเหมือนเราเมื่อเช้าอ่ะกำลังพอดี ตอนนี้คือ สรุปก็คือตาลเราก็ไม่ได้นะเพราะว่าเอ่อตาลที่เราจ้องไว้มันหมดไปแล้วแล้วก็ตาลที่เหลืออยู่บางทีมันอ่อนไปไง คือเราจะเอาไปกินกินสดแล้วไม่ได้เอาไปทำขนมเนาะ ถ้าเอาไปแบบลูกเหมือนตาลมันเล็กไปเวลาที่ไปแบบไปหั่นเปลือกเอามันออกอะไรเงี้ยมันก็จะเละมันก็จะกินแบบยาก ก็เลยไม่เอา อย่างอื่นแทน นี่ปั่นมาตลาดกัน โอ้ปั่นตอนบ่ายโมงไม่ไหว เราจะกลับแล้วพวกเราจะกลับกันแล้วนะฮะ ไปประมาณแบบ เกือบสองโลอ่ะ